เล่ห์ปรารถนาของท่านประธานจอมคลั่งรัก ประพันธ์โดยณัชชาพัฒน์ ให้เสียงโดยกีรติ ตอนที่3กุหลาบในมือมาร เช้าวันต่อมา อลิชาลงไปช่วยแม่บ้านลัวโซเตรียมอาหารตั้งแต่เช้า ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่บ้านผู้สูงวัยดีขึ้นเป็นลำดับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม แม่บ้านชราแกล้งถามทั้งๆที่นางพอจะทราบคำตอบดีอยู่แล้ว เพราะเมื่อคืนนางตั้งใจจะแอบดูเรื่องของเจ้านายหนุ่มกับอลิชาเป็นครั้งแรก เพราะอยากจะรู้ว่าอลิชาจะหายไปนอนในห้องของเอริกทั้งคืนหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นางก็คงจะรู้สึกไม่ชอบใจแม่หญิงสาวคนนี้มากนัก แต่พอเห็นอลิชาเดินออกมาจากห้องของเจ้านายหนุ่ม มันจึงทำให้แม่บ้านที่แสนจะเข้มงวดอย่างลัวโซพอที่จะยอมรับอลิชาได้บ้าง
ไม่มีค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ
ที่ฉันถามเนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะเป็นห่วงเธอ เอริกไม่เคยนอนกับผู้หญิงคนไหนเกิน3 เดือน เขายังรักใครไม่เป็น แต่ดูท่าทางของเธอเหมือนจะเป็นคนอ่อนไหวง่าย อย่าหลงรักเขาเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบล่ะ เอริกเขาอยู่สูงเกินกว่าที่เธอคิดเอาไว้มาก ที่จริงคู่หมายของเขาก็มี แต่เขาก็ยังไม่ได้มั่นหมายกันหรอก
ใช่ผู้หญิงที่ชื่อลูซี่หรือเปล่าคะ
จู่ๆอลิชาก็โพล่งถามคำถามนี้ขึ้นมา ทำให้แม่บ้านผู้สูงวัยรู้สึกแปลกใจไม่น้อย เปล่าหรอก ลูซี่คือคู่ควงคนล่าสุดของเขา และพวกเขาคบกันได้เกือบ3 เดือนแล้ว แต่อีกไม่กี่วันเอริกก็คงจะบอกเลิก เหมือนอย่างผู้หญิงทุกๆคนที่ผ่านมาของเขา แม่บ้านผู้สูงวัยอธิบายเนิบๆตามความเป็นจริง เพราะไม่อยากให้หญิงสาวหน้าตาใสซื่ออย่างอลิชาต้องเสียใจ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนางถึงได้รู้สึกถูกชะตากับหญิงสาวคนนี้นะ
หรอคะ
ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม สายตาผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดู หันมามองใบหน้าอ่อนเยาว์นั้นด้วยแววตาจริงจังเป็นครั้งแรก
ได้สิคะ คุณแม่บ้านอยากจะถามอะไรอลิสก็ถามมาได้เลยค่ะ อลิสยินดีที่จะตอบ
ก่อนถาม กรุณาเรียกฉันว่าป้าหลัวโซจะได้ไหม อลิชายิ้มกว้างออกมาเพราะคุณแม่บ้านที่ดูภายนอกแสนจะเย็นชาคนนี้กำลังจะให้เธอเรียกป้า นั่นหมายความว่าหญิงชราเปิดใจรับเธอเป็นคนที่สนิทมากขึ้นแล้วสินะ
ค่ะป้าลัวโซ
หญิงสาวตอบรับเสียงใสใบหน้าระบายไปด้วยรอยยิ้ม เธอมาที่ปารีสนี้ด้วยจุดประสงค์อะไร คำถามตรงๆของป้าลัวโซทำให้อลิชาหน้าเศร้าลงทันที ก่อนที่จะตอบว่า
อลิสเดินทางมาที่นี่เพื่อออกตามหาพ่อที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาก่อนค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้แม่ของอลิสได้จากอลิสไป และคำสั่งเสียของแม่ก่อนตายก็คือ ให้เอาจดหมายฉบับหนึ่งที่แม่เขียนถึงพ่อ เอามาให้พ่ออ่านให้ได้ แต่ทั้งเงินทั้งกระเป๋าที่มีเอกสารของพ่อแม่ก็หายไปหมด เพราะโจรมันฉกชิงเอาไป แต่อลิสไม่ท้อหรอกค่ะ อลิสจะตามหาพ่อให้เจอค่ะ
แม่บ้านสูงวัยฟังด้วยสีหน้าสลดลงเล็กน้อย เพราะน้องชายที่นางรักมากก็เพิ่งจากนางไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง การสูญเสียคนที่รักไปมันคงเป็นอะไรที่ทำใจได้ยากเย็นที่สุด ฉันเสียใจด้วยนะ เรื่องแม่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่พ่อของเธอชื่ออะไรเหรอ
คริสเตียนโรแปงค่ะ
เพลง สิ่งที่กำลังถืออยู่ในมือเหี่ยวย่นหล่นลงตกพื้นทันทีที่อลิชาบอกชื่อและนามสกุลของพ่อเธอจบ ใบหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยซีดเผือดลงเล็กน้อย อลิชารีบก้มเก็บอุปกรณ์ครัวที่หล่นลงพื้นขึ้นมาให้ด้วยความตกใจมากพอสมควร
ป้าลัวโซเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมหน้าซีดจัง
เปล่า ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ร่างท้วมสูงใหญ่รีบเมินหน้าหนีไปอีกทางเพื่อเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ให้มิดชิดที่สุด
ป้าลัวโซพอจะรู้จักคนที่ใช้นามสกุลเหมือนพ่อของอลิสไหมจ๊ะ
ไม่รู้จักหรอก จะไปรู้จักกับพ่อของเธอได้ยังไง นางรีบตอบโดยไม่มองหน้าหญิงสาวเพราะรู้ว่าอลิชากำลังจะกลายไปเป็นนางแบบดังให้กับมาร์ติเนสกรุ๊ปหญิงสาวคนนี้จะรู้อดีตของตัวเองตอนนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาด ลัวโซเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่าหญิงสาวที่ฟ้านำพามาพบเจอคนนี้ที่แท้ก็เป็นหลานสาวแท้ๆของนางเองแต่นางจะบอกความจริงกับหลานสาวตอนนี้ยังไม่ได้เพราะประวัติที่ต่ำต้อยของเธอจะทำให้สินค้าของเอริกเจ้านายผู้มีพระคุณจะต้องมัวหมองอลิชากำลังจะไปเป็นนางแบบดังกำลังจะมีชื่อเสียงมันยังไม่ถึงเวลาที่อลิชาจะต้องมารู้ความจริงทุกอย่างในวันนี้ คุยอะไรกันอยู่ครับสาวๆร่างสูงที่ยืนพิงอยู่ตรงขอบประตูห้องครัวส่งเสียงเข้ามาทักทายสองสาวต่างวัยด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม อ้าวคุณเอริกตื่นแล้วเหรอคะเมื่อคืนดิฉันเห็นคุณเมามากคิดว่าคุณจะนอนตื่นสายซะอีกค่ะ แม่บ้านผู้สูงวัยเอ่ยทักทายเจ้านายหนุ่มออกมาเสียงเรียบเช่นเคย เมื่อคืนผมนอนหลับสบายนะครับก็เลยตื่นเช้าได้ ว่าแต่เช้านี้มีแม่ครัวถึง2 คนช่วยกันทำอาหารเช้ากับข้าวมื้อนี้คงจะพิเศษกว่าทุกวันแน่เลยใช่ไหมครับ ขณะที่พูดสายตาคมก็กวาดมองไปยังแม่ครัวสาวคนใหม่ด้วยรอยยิ้มเป็นในๆอลิชาไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ดีอะไรนักหนาแต่ก็ไม่ได้สนใจนักเพราะหล่อนกำลังสนใจแตงกวาลูกใหญ่ที่อยู่ในมือมากกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากหรอกค่ะ คงมีอีกหนึ่งเมนูเพิ่มขึ้นมา แม่บ้านลัวโซบอกหันไปมองอลิชาทำนองว่าให้แม่ครัวสาวเป็นคนบอกชื่ออาหารที่ทำมาจากฝีมือของเธอเองจะดีกว่า
มีต้มจืดแตงกวาค่ะ น่าจะทำให้หายจากอาการเมาค้างได้
เจ้าของร่างเล็กก้มหน้าตอบเหมือนเคยเพราะไม่อยากสบตาที่เป็นประกายเจ้าชู้ของเขาสักเท่าไหร่ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หวานเสน่ห์ได้ตลอดเวลา ถ้างั้นผมรีบไปอาบน้ำก่อนนะครับจะได้มาชิมฝีมือการทำอาหารของแม่ครัวคนใหม่ว่าจะอร่อยกินได้หรือเปล่า จบประโยคเจ้าของร่างสูงใหญ่ก็ผลุบหายไปจากตรงประตู
ป้าโลโซคะ อลิสกลัวจังเลยค่ะว่าคุณเอริกเขาจะทานอาหารด้วยฝีมือของอลิสไม่ลง
ใบหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยตามวัยส่ายหน้าไปมาเล็กน้อยเมื่อได้ฟังในสิ่งที่หญิงสาวพูดออกมา การที่ใครสักคนจะทานอาหารที่เราทำลงหรือไม่ลง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติของอาหารเพียงอย่างเดียวหรอกนะ หากเธอทำให้เขากินด้วยใจ มันก็คงจะอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ คำอธิบายเรียบๆของแม่บ้านผู้สูงวัยทำให้อลิชามีกำลังใจขึ้นมาบ้าง และยิ้มออกมาได้ เพราะกับข้าวมื้อนี้เธอตั้งใจจะทำให้เอริกทานเพื่อขอบคุณเขาในบางเรื่อง และตั้งใจจะให้ป้าลัวโซได้ชิมฝีมือการทำอาหารไทยของเธอด้วย ครึ่งชั่วโมงต่อมา อาหารหน้าตาน่าทานก็ถูกนำมาเสิร์ฟอยู่ที่โต๊ะอาหารกว้างสุดหรู ตรงหน้าเจ้าของบ้านหนุ่มรูปหล่อ ที่ลงมานั่งตรงเก้าอี้ประจำตำแหน่งทันที เมื่อเห็นสองสาวต่างวัยยกอาหารมาวางเรียงกันอย่างน่าทาน โดยมีอลิชาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ
อลิส นั่งทานอาหารเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ ผมมีธุระจะคุยกับคุณด้วย
พอชายหนุ่มเอาเรื่องงานมาอ้างก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกลังเลใจ เธอหันมามองลัวโซอย่างขอความเห็นว่าเธอสมควรหรือเปล่า ที่จะไปนั่งทานข้าวร่วมกันกับเขา ผู้มากวัยกว่าพยักหน้าเล็กน้อยเป็นเชิงว่า อลิชาควรจะไปนั่งทานข้าวกับเอริกตามที่เขาสั่งจะดีกว่า
คุณเอริกมีธุระอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
ลงมือทานข้าวสักหน่อยก่อนสิแล้วค่อยคุย ไม่ต้องใจร้อนหรอกนะ
ค่ะ
หญิงสาวรับคำสั้นๆ ก่อนที่จะนั่งลง และตักอาหารเข้าปากช้าๆ อย่างผะอืดผะอม และเงยหน้ามองชายหนุ่มในบางครั้ง แต่เขากลับมีท่าทางใจเย็นไม่ยอมพูดธุระออกมาสักที
กับข้าวอร่อยหมดทุกอย่างเลยนะ โดยเฉพาะต้มจืดแตงกวาเนี่ย ทานแล้วรู้สึกโล่งคอดี ไม่คิดว่าคุณจะทำกับข้าวเป็นด้วย
เขาเอ่ยชมเสียงนุ่ม มันทำให้แววตาคู่สวยเต้นระริกด้วยความดีใจ แต่หล่อนก็พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกดีใจเอาไว้ พยายามไม่แสดงออกมามาก เพราะไม่รู้ว่าเขาพูดจากใจจริงหรือเปล่า
มันเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใครก็ทำได้
เราทำกับข้าวอย่างอื่นเป็นด้วยไหม เช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว อาหารไทย3อย่างเนี้ย ชนชาติไหนก็พอจะรู้จัก คุณพอจะทำให้ผมทานได้ไหม ในมื้อต่อๆไป
ชายหนุ่มพูด ขณะที่สายตาก็แอบมองสำรวจใบหน้าที่เป็นสีชมพูระเรื่อนั้นไปมาอย่างเพลิดเพลินใจ
ฉันพอทำเป็นนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยถูกปากคุณเอริกหรือเปล่า
เธอตอบแบบถ่อมตัวเอง เพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองทำกับข้าวอร่อย อย่างมากเธอก็ทำข้าวแต่ละอย่างที่พอกินได้ไม่ถึงกับท้องเสียเท่านั้น
ก็แค่ลดความเผ็ดลงมาหน่อย ผมกินง่ายอยู่แล้วล่ะ แต่ก็อยากทานอาหารไทยจากฝีมือของคนไทยตัวเป็นๆดูบ้าง น่าจะรู้สึกอยากกินอาหารมากขึ้น ตกลงพรุ่งนี้เช้าเริ่มทำผัดไทยให้ผมกินเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปตลาดสดบนห้าง
ค่ะ
อลิชาไม่อยากขัดใจเขาหรอก อีกอย่างตอนนี้เธอก็มาอาศัยเขาอยู่ ทั้งอยู่ฟรีกินฟรี มีแต่อาหารดีๆราคาแพงๆทั้งนั้น หากอะไรที่เขาขอแล้วเธอพอจะทำให้เขาได้ก็อยากทำ แต่เธอก็เจียมตัวเองอยู่เสมอ เพราะจำที่ป้าลัวโซบอกกับเธอเมื่อตอนที่ทำอาหารช่วยกันได้ เอริกเขาอยู่สูงเกินกว่าที่เธอคิดเอาไว้มาก ที่จริงคู่หมายของเขาก็มี เธอจะไม่ยอมเผลอใจไปชอบเขาเด็ดขาด
ซานดราโทรมาหาผมแล้ว เขาบอกว่าอีกประมาณ1 ชั่วโมงจะมาถึงที่นี่ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ แค่คุณตั้งใจฟังและตั้งใจปฏิบัติตามที่เขา train ก็โอเคแล้ว
เอริกเปรยให้ว่าที่นางแบบสาวคนใหม่ฟัง ขณะที่นั่งทานข้าวไปด้วย อเล็กซานดราคือเพื่อนหญิงที่สนิทของเขาคนหนึ่ง ทำงานร่วมกันมานานหลังจากที่อดีตซูเปอร์โมเดลสาวถอนตัวออกจากการเป็นนางแบบมาทำหน้าที่ภรรยาให้กับสามีชาวสวีเดน แต่หลังจากแต่งงานอยู่กินกับสามีมาได้แค่3 ปีก็หย่า เพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วอเล็กซานดราก็หันมาทำงานอยู่เบื้องหลังงานบันเทิงเต็มตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
คำตอบรับสั้นๆของอลิชาทำให้คนที่พูดยาวๆอย่างเอริกต้องจ้องมองหญิงสาวด้วยความหมั่นไส้เล็กน้อย รู้สึกว่าหล่อนจะสงบปากสงบคำมากเหลือเกิน
คุณพูดอย่างอื่นเป็นไหม นอกจากคำว่าค่ะ
ชายหนุ่มชักจะมีอารมณ์
ค่ะ
หญิงสาวตอบพร้อมกับพยักหน้าอีกครั้ง นั่นไงล่ะ มันน่าตีจริงๆ ขนาดพูดยังไม่ทันขาดคำแท้ๆ แล้วอลิชาก็รีบก้มหน้าก้มตาทานข้าวต่อไปจนอิ่ม ซึ่งใช้เวลาเร็วมาก ไม่นานนักเธอก็รวบช้อน แต่ก็ยังไม่กล้าลุกออกไปจากเก้าอี้ ได้แต่เงยหน้ามองเขาด้วยหางตา
เอาอิ่มไวจัง แต่นั่งเป็นเพื่อนผมอีกแป๊บนะ มีคุณนั่งเป็นเพื่อนรู้สึกเจริญอาหารดี
ชายหนุ่มไม่รู้ว่าหล่อนจะขี้อายไปถึงไหน แต่มันก็เป็นภาพที่น่ารักดี เขาเคยได้ยินเพื่อนที่สนิทพูดมาบ้างเหมือนกันว่าสาวไทยส่วนใหญ่ขี้อายแทบทุกคน มันก็คงจะจริงอย่างที่คนอื่นเขาพูดกัน ประมาณ5 นาทีต่อมาเอริกก็รวบช้อนและดื่มน้ำ สายตาที่ชายหนุ่มมองหญิงสาวตรงหน้าเหมือนกับมองเด็กสาวที่เพิ่งแตกเนื้อสาวใหม่ๆ หล่อนดูสวยใสน่ารักในแบบฉบับของหล่อน หน้าตาที่ไม่ได้แต่งแต้มเครื่องสำอางใดๆ มันดูเป็นธรรมชาติน่ามองมากกว่าพวกผู้หญิงสวยๆที่แต่งหน้าเข้มจัดเสียอีก อาจเป็นเพราะเขามองภาพผู้หญิงแต่งหน้าจัดจนชินตา เผลอๆสาวๆส่วนใหญ่หลายคนก็มักจะสวยด้วยมีดหมอทั้งนั้น แต่กับอลิชาหล่อนไม่ได้ใส่ใจกับความสวยของตนเองเลย ผมที่รวบไว้บนศีรษะทุยแบบง่ายๆ ชุดเอี้ยมกางเกงขายาวที่หล่อนใส่ มันยิ่งทำให้หล่อนดูเด็กลงมาก จนเอริกรู้สึกว่าเขาแก่ลงไปถนัดตา แต่ถ้าหากเทียบอายุกันแล้วอลิชาก็คงจะมีอายุห่างกับเขาเป็นสิบสิบปีกระมัง
เออให้อาริสเก็บจานข้าวได้หรือยังคะ
เมื่อเขาเอาแต่จ้องเธอตาไม่กระพริบ หญิงสาวก็รู้สึกอึดอัดขัดเขินขึ้นมาทันที จึงไม่อยากจะอยู่เป็นอาหารสายตาให้เขามอง ราวกับเธอเป็นของหวานหลังอาหารอีกต่อไป
เอาไปเก็บสิ ผมอิ่มแล้ว
เจ้าของร่างเล็กรีบลุกขึ้น ค่อยๆเก็บจานเรียงกันด้วยความระมัดระวัง เพราะกลัวว่าตนเองจะซุ่มซ่ามทำถ้วยชามของเขาแตกอีก เพราะถ้ามันตกแตกจริงๆ หญิงสาวก็ไม่รู้ว่าจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาอีกเท่าไหร่มันถึงจะพอ ก็ทุกอย่างในบ้านของเขา ของถูกๆมีเสียที่ไหนล่ะ ของแต่ละอย่างราคาแพงๆทั้งนั้น เอริกมองตามแผ่นหลังเนียนไปจนลับตา นานแล้วสินะที่เขาไม่รู้สึกมีชีวิตชีวาแบบนี้ อลิชาคงไม่รู้ตัวเองหรอกว่าเธอกำลังถูกพิจารณาให้รับตำแหน่งคู่ควงคนใหม่ของเขาเป็นรายต่อไป เจ้าพ่อคาสโนวาแห่งปารีสยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ เสือร้ายยังไงก็เป็นเสือร้ายอยู่วันยังค่ำและเขาจะต้องกลายร่างเป็นเสือร้ายที่คิดจะตะครุบเนื้อสมันสาวในเร็ววันนี้แน่นอน ตอนนี้เขากำลังอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ รูปร่างของหล่อนช่างน่าเคี้ยวจริงๆ และเขาก็ไม่คิดว่าอลิชาจะพิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่นๆตรงไหน ถึงแม้ว่าหล่อนจะสวยน่ารักแปลกๆ แต่เขาก็ไม่คิดที่จะคบกับหล่อนจริงๆจังๆ ถึงขั้นจะต้องวาดหวังอนาคตร่วมกันหรอก เมื่อ2-3 วันก่อน มาดามแคทลีนโทรมาจากโรม บอกว่าราฟลูกชายสุดที่รักของนางกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในอีก2 วันข้างหน้านี้ และย้ำนักย้ำหนาว่าเขาจะต้องไปงานแต่งงานของราฟให้ได้ ซึ่งเขาก็รับปากไปแล้วว่าจะไป แต่ก็ไม่ได้โทรไปบอกราฟให้รู้ล่วงหน้า เพราะตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เพื่อนรัก
นายราฟ ฉันอยากจะเห็นหน้าเจ้าสาวของนายจริงๆ ว่าจะสวยสักแค่ไหน
เอริกหัวเราะเยาะเย้ยเพื่อนรักอย่างสิงไร้หัวใจแห่งโรมอย่างชอบใจ เพราะราฟเป็นคนแรกที่จะต้องแพ้เกมขันต่อในครั้งนี้ เอริกยังจำที่เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มเทพบุตรยอดเสน่หาที่ได้ท้ากันเอาไว้ว่าถ้าใครแต่งงานก่อนจะต้องจ่ายอะไรบ้าง และเขาไม่มีทางแต่งงานก่อนเพื่อนรักทั้ง3คนของเขาอย่างแน่นอน เพราะเอริกมั่นใจว่าคนที่จะแต่งงานเป็นคนสุดท้ายในกลุ่มจะต้องเป็นเขา แต่ผู้หญิงคนไหนล่ะที่จะทำให้เขาคิดอยากจะแต่งงานอยู่กินกับหล่อนไปจนแก่จนเฒ่าได้
จะใช่เธอหรือเปล่าอลิชา <laughs> แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเธอคงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาเป็นผู้หญิงแห่งมาร์ติเนสได้เลย แต่เธอเหมาะที่จะเป็นดอกไม้ในมือของฉันมากกว่า
แต่ถ้าจะให้ตีความหมายให้ชัดๆก็คืออลิชาคงเป็นได้แค่ลูกไก่ในกำมือของพรานหนุ่มที่รอวันให้นักล่าอย่างเขามาถอนขนเสียมากกว่าอเล็กซานดราอยากเห็นว่าที่นางแบบคนใหม่ของเอริกจริงๆ หล่อนไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนรักของเธอคนนี้ถึงไม่เลือกนางแบบสวยๆดังๆอย่างจัสมินมาเป็นนางแบบโฆษณาให้กับเขา ทำไมจะต้องฝึกนางแบบใหม่ให้ยุ่งยากด้วย รถฟอร์ดเฟียสต้าสีโทนส้มเปรี้ยวจี๊ดมันปลาบกำลังแล่นเลี้ยวเข้ามาในบ้านสีขาวหลังใหญ่ช้าๆ เจ้าของรถท่าทางปราดเปรียว รูปร่างสูงโปร่งด้วยชุดเดรสสีขาวสุดเซ็กซี่ อวดอกท้วมอิ่มที่เธอเพิ่งไปเสริมซิลิโคนมาหมาดๆ และอวดช่วงขาเรียวสวยที่ก้าวเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางโฉบเฉี่ยวมั่นใจ แว่นตาดำกันแดดถูกถอดออกเอาขึ้นไว้บนศีรษะ เป็นที่คาดผมชั่วคราวอยู่บนเส้นผมสีบลอนด์ทองที่เป็นลอนสวยของเธอ สายตาสวยคมกวาดมองทุกคนที่อยู่ในห้องรับแขก แต่อเล็กซานดราไม่ได้สนใจใครหรอก นอกจากหญิงสาวหน้าละอ่อนที่ทำตัวลีบเล็กที่ยืนอยู่ข้างๆแม่บ้านของเอริก อดีตซูเปอร์โมเดลมองร่างเพรียวระหงของอลิชาอย่างพินิจพิเคราะห์ หล่อนกำลังใช้สายตาอันเฉียบแหลม คิดบวกลบคูณหารรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของว่าที่นางแบบโฆษณาคนใหม่ของมาร์ติเนส และประเมินผลออกมาอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่อเล็กซานดรากำลังใช้สมองอันชาญฉลาดมีไหวพริบของเธอวิเคราะห์หญิงสาวอยู่ เอริกกับลัวโซจึงยังไม่กล้ารบกวนสมาธิของเทรนเนอร์สาว อลิชายิ่งแล้วใหญ่ เธอกำลังถูกจ้องมองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าด้วยสายตาสำรวจ จากคนที่กำลังจะมา train เธอในวันนี้ หญิงสาวยิ่งไม่กล้าแม้แต่จะกระดุกกระดิกตัว เพราะทุกคนรู้ว่าอเล็กซานดรากำลังต้องการใช้สมาธิ ทั้งสามคนจึงรอจนกว่าอดีตซูเปอร์โมเดลสาวจะพูดออกมาก่อน รูปร่างหน้าตาผิวพรรณโอเคใช้ได้ แต่ยังขาดไปหนึ่งอย่าง แววตาของเธอไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย เทรนเนอร์สาวสวยวิจารณ์ออกมาตรงๆ มันยิ่งทำให้อลิชาไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับว่าที่คุณครูที่ดูเหมือนจะเข้มงวดคนนี้ของเธอนัก ท่าทางของหล่อนดูเข้มงวดจัดจนหญิงสาวนึกหวั่นใจ คุณซันดรา รับน้ำเย็นก่อนดีไหมคะ แม่บ้านลัวโซถามตามมารยาท ยังไม่ต้อง ฉันเรียบร้อยมาแล้ว เอริก ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว ไม้สาวพราวเสน่ห์หันไปพูดกับเจ้าของบ้านหนุ่มก่อนที่เอริกจะพยักหน้าเข้าใจ
ได้สิซันดรา ตามผมออกไปข้างหลังบ้านดีกว่า
และเจ้าของบ้านหนุ่มรูปหล่อก็พาเพื่อนสาวของเขาเดินออกไปคุยข้างนอกกันสองคน
ป้าโลโซคะ อลิสกลัวจังเลยค่ะ
พอลับหลังสองคนนั่นอลิชาก็หันมาคุยกับแม่บ้านด้วยสีหน้าเป็นกังวล จะกลัวอะไร เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ก็แค่ทำตามที่เขาสอน ตั้งใจทำแค่นี้ไม่เห็นยาก ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดหรอก ถ้าแค่นี้เธอทำไม่ได้ ถ้าพ่อของเธอรู้ท่านคงไม่ปลื้มลูกสาวที่ใจเสาะอย่างเธอแน่ พูดจบแม่บ้านผู้สูงวัยก็เดินแยกตัวออกไป ทำให้อลิชาต้องทวนคำพูดของแม่บ้านอาวุโสซ้ำไปซ้ำมา ถ้าพ่อของเธอรู้ท่านคงไม่ปลื้มลูกสาวที่ใจเสาะอย่างเธอแน่ ไม่ใช่ เธอไม่ใช่คนใจเสาะ พ่อจะต้องภาคภูมิใจในตัวเธอ
ขอบคุณนะป้าโลโซ ที่พูดให้อลิสได้คิด
ประมาณ 15 นาทีต่อมา อเล็กซานดราก็มาเผชิญหน้ากับนักเรียนฝึกหัดของเธออีกครั้ง สาวใหญ่รู้สึกแปลกใจมากที่ตอนนี้แววตาของหญิงสาวดูเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคน เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างในตัวเด็กสาว ความตั้งใจแรงกล้า ได้ทอประกายฉายชัดอยู่ในดวงตาสวยใสคู่นั้น รอยยิ้มเพียงแวบเดียวที่มุมปากของเพื่อนสาวทำให้เอริกที่ช่างสังเกตรู้สึกได้ในทันทีว่าอเล็กซานดราเริ่มสนใจในตัวของอลิชาขึ้นมาบ้างแล้ว เธอชื่ออลิสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อลิชาตอบและยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่จะมองเทรนเนอร์สาวสวยมากขึ้น ให้เธอเรียกฉันว่าคุณซานดราแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วอเล็กซานดราก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดังทำให้อีกสองคนที่ได้เห็นและได้ยินเธอหัวเราะพลอยยิ้มตามไปด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าอดีตซูเปอร์โมเดลแสนเย่อหยิ่งขำเรื่องอะไร
เธอนี่ตลกอย่างที่เอริกพูดไว้ไม่มีผิดจริงๆอลิส พูดเป็นอยู่ได้คำเดียว โอเค ตามฉันมาข้างนอกนะ ฉันจะให้เธอหัดเดินแบบ และสอน acting ให้เธอตรงลานหน้าบ้านนี่แหละ ตามมาเลยจ้ะ
หลายชั่วโมงกับการฝึกซ้อมที่แสนเหนื่อยของอลิชา แต่กลับเป็นหลายชั่วโมงแห่งความสุขของเอริก ที่นั่งหัวเราะยืนหัวเราะนางแบบของเขาเวลาที่เธอซุ่มซ่าม เดินขาขวิดล้มล้มลุกลุกอยู่ทั้งวัน และการฝึก acting แบบงูงูปลาปลาของหล่อน พร้อมกับการแสดงสีหน้าท่าทางตามอย่างที่อเล็กซานดราสอน อลิชาดูตั้งใจฝึกซ้อมมาก ซึ่งคนสอนก็แอบพอใจลึกๆ ที่ไม่ได้ยินหญิงสาวบ่นว่าเหนื่อยเลยสักคำ และไม่ใช่แค่เพียงอเล็กซานดราเท่านั้นที่พอใจว่าที่นางแบบสาวของมาร์ติเนส แต่หญิงชราที่ยืนมองหลานสาวของตนเองอยู่ห่างๆก็รู้สึกพอใจไม่น้อย รวมทั้งเอริกด้วยที่มองลูกจ้างสาวแสนสวยของเขาด้วยสายตาพึงพอใจ เหนื่อยไหมอริส ครูผู้เข้มงวดถามลูกศิษย์ด้วยความเป็นห่วง เพราะมันก็ใกล้จะถึงเวลาเลิกสอนสำหรับวันนี้แล้ว ขนาดคน train ยังรู้สึกเหนื่อย แล้วคนฝึกจะไม่เหนื่อยได้อย่างไร เมื่อเธอทั้งดุทั้งเข้มงวดกับอลิชาสารพัด แต่หญิงสาวที่มีความตั้งใจสูงก็ไม่แสดงความเหนื่อยล้าออกมาให้เห็น คงมีเพียงเหงื่อเม็ดเล็ก ๆ ที่ผุดขึ้นตรงขอบหน้าเรียวจนไหลซึมเต็มหน้า ทั้งๆที่อากาศค่อนข้างเย็น
ไม่เหนื่อยค่ะ
เธอตอบเสียงหนักแน่นแต่กลับหอบเหนื่อย ราวกับวิ่งรอบสนามฟุตบอลมาหลายรอบ อเล็กซานดรามองดูลูกศิษย์ปากแข็งของเธอยิ้มยิ้ม ในใจเริ่มจะยอมรับหญิงสาวขึ้นมาบ้างแล้ว ยอมรับในความอดทนและความพยายามของเธอที่เกินร้อยตั้งแต่วันแรก แต่มันยังไม่ใช่แค่นี้หรอก อลิชายังต้องได้รับการ train อีกหลายวัน จนกว่าจะถึงวันถ่ายทำโฆษณาจริง ๆ และฝึกไปอีก2-3วัน ทั้งเอริกและอลิชาจะต้องมาฝึก acting ตามบทโฆษณาด้วยกันอีก ตอนนี้แหละจะเป็นการฝึกที่หินที่สุดสำหรับนางแบบฝึกหัดอย่างอลิชา
แต่ว่าฉันเริ่มเหนื่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันจะสั่งการบ้านให้เธอไปฝึกทำความเข้าใจคืนนี้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่ฉันจะได้ train เธอในวันพรุ่งนี้ได้ง่ายขึ้น
อเล็กซานดราพูดยิ้มยิ้ม และเป็นครั้งแรกในรอบวันที่เทรนเนอร์สาวใหญ่ที่สวยเฉียบ ยิ้มหวานให้กับลูกศิษย์สาวที่มีความตั้งใจสูงอย่างอลิชา
ค่ะคุณซานดรา
หลังจากนั้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อเล็กซานดราก็ขอตัวกลับบ้าน เธอไปล่ำลาเอริก2-3นาที ก่อนที่จะมารับไหว้อลิชาที่ยกมือไหว้เธอในฐานะลูกศิษย์ เธอรู้แล้วว่าอลิชาเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เพราะในช่วงที่ train กันมาทั้งวัน ในช่วงพักเบรก ครูกับลูกศิษย์ก็มีเวลาคุยกันเล็กน้อย ถามไถ่และเล่าเรื่องราวของตนเองให้กันและกันฟัง เพื่อทำความคุ้นเคยสนิทสนมกันมากขึ้น
พรุ่งนี้เจอกันนะอลิส ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะคุณซานดรา
เพราะว่าอลิชาถูกคุณครูติงเรื่องที่เธอพูดน้อย มีแต่คำว่าค่ะ ค่ะ ลูกศิษย์สาวจึงได้พูดยาวขึ้นมากกว่าเดิมทำให้อเล็กซานดรารู้สึกพอใจมาก
ไปก่อนนะทุกคน
เทรนเนอร์สาวมืออาชีพโบกไม้โบกมือให้กับทุกคน ก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถของเธอแล้วขับออกไปอย่างโฉบเฉี่ยวรวดเร็ว อลิชามองตามรถสีส้มคันหรูนั้นไปจนลับตา เพิ่งรู้ว่าหายเหนื่อยก็ตอนนี้เอง ตอนที่อเล็กซานดรายิ้มกว้างให้กับเธอ และพูดกับเธออย่างเป็นกันเอง ซึ่งมันต่างจากนาทีแรกที่เจอหน้ากันจากหน้ามือเป็นหลังมือ
วันนี้เธอทำได้ดีมากอลิส
เอริกชมหญิงสาวตรงๆจากใจจริง
เพราะป้าลัวโซทำให้ฉันมีแรงสู้ค่ะ
คำตอบของอลิชาทำให้ร่างสูงใหญ่หันไปมองแม่บ้านผู้สูงวัยด้วยสายตาแปลกใจ แต่ลัวโซก็ยังดูนิ่งเฉย ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาทางสีหน้าเช่นเดิม
ป้าลัวโซคะ อลิสขอบคุณมากนะคะ เพราะคำพูดให้สติของป้าลัวโซจึงทำให้อลิสคิดได้ค่ะ อลิสต้องทำให้พ่ออลิสภูมิใจในตัวของอลิสให้ได้ค่ะ
เจ้าของร่างเล็กยกมือไหว้ผู้อาวุโส แล้วมองใบหน้าที่เหมือนจะมีความรู้สึกสะท้อนใจอยู่ในแววตาหม่นๆคู่นั้น แต่ก็แค่เพียงแวบเดียวเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้แม่บ้านที่ไม่ค่อยจะพูดจากับใครกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ แม้แต่เอริกที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานก็ยังไม่รู้ เพราะหญิงชราเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกเก่งมาก วันนี้ฉันก็ภาคภูมิใจในตัวเธอมากนะอลิส ถ้าพ่อของเธอมาเห็นถึงความตั้งใจของเธอ เขาก็คงจะรู้สึกดีใจไม่น้อย ที่เธอตั้งใจทำเพื่อพ่อที่เธอรักมาก แต่คำพูดนี้ก็ติดอยู่ในใจของลัวโซ เธอมองหญิงสาวรุ่นลูกด้วยสายตาอ่อนโยนมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ก่อนที่จะเดินเข้าไปในบ้าน ปล่อยให้หนุ่มสาวอยู่กันตามลำพัง
อลิส
เจ้าของร่างสูงปานนายแบบเรียกเธอเสียงทุ้ม
คะ คุณเอริกมีอะไรให้ฉันรับใช้เหรอคะ
เพราะคิดว่าเขาคือเจ้านายตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอเซ็นสัญญาการเป็นลูกจ้างให้กับเขา อลิชาก็เจียมตัวมากขึ้น และไม่กล้าที่จะตีตนเสมอกับเจ้านายจอมบงการอย่างเขาอีก
มีออกไปข้างนอกกับผมจะไม่ได้เหรอ ผมบอกคุณตั้งแต่เช้าแล้ว ว่าผมจะพาคุณไปตลาดสด
อลิชาก็เพิ่งนึกได้จึงได้ยิ้มออกมา
จำได้แล้วค่ะ ถ้างั้นอลิส เอ้ย ฉันไปชุดนี้เลยแล้วกันนะคะ
ได้ แต่ช่วยแทนตัวเองกับผมว่าอลิสหน่อยได้ไหม เหมือนที่คุณแทนตัวเองกับใครๆ ได้หรือเปล่า
หญิงสาวก้มหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะตอบ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นไปขึ้นรถ
ฉันไม่ยอมนะเอลิน ฉันไม่ยอม
จัสมินร้องลั่นด้วยความไม่พอใจเมื่อรู้ข่าวว่าเอริกพี่ชายของเอลีน ซึ่งเป็นถึงคู่หมายของเธอจะเอาผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มาเป็นนางแบบโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์น้ำหอมตัวใหม่ของเขา เอริกมองข้ามเธอไปได้ยังไง
ใจเย็นๆนะจัสมิน อาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้
เอรินกล่าวด้วยสีหน้าไม่ทุกข์ร้อนอะไรมากนะ
ถ้าข่าวนั่นออกมาจากปากของยายแม่มดซานดราแล้วล่ะก็ มันจริงทุกข่าว เมื่อวานตอนเย็นฉันไปเจอยายแม่มดนั่นที่แกลเลอรี่ลาฟาเยต มันบอกฉันว่าพี่ชายสุดที่รักของเธอกำลังซุ่มปั้นนางแบบหน้าใหม่มาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมตัวใหม่ของเขา ฉันไม่ยอมนะเอริน เธอต้องช่วยฉันนะ เธอต้องพูดกับพี่ชายของเธอให้เอาฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์แทนนางแบบฝึกหัดคนนั้นให้ได้ เธอต้องช่วยฉันนะเอริน
จัสมินจับหัวไหล่ทั้งสองข้างของเพื่อนรักเขย่าด้วยความร้อนรนพลุ่งพล่านพานไปหมด รู้สึกอิจฉานางแบบหน้าใหม่คนนั้น ทั้งน้อยใจเอริกที่มองข้ามเธอไป ทั้งที่เธอเป็นคู่หมายของเขา ทำงานให้เขามานาน
โอเค ฉันจะช่วยพูดกับพี่ชายของฉันให้ แต่เธอต้องใจเย็นๆนะจัสมิน อย่าเพิ่งไปเอะอะโวยวายกับเอริก เธอก็รู้ว่าพี่ชายของฉันเป็นคนยังไง
เอรินเตือนสติเพื่อนรัก เมื่อจัสมินจับแขนเขย่าตัวเธอจนหัวสั่นหัวคลอนไปหมด เพราะอารมณ์หึงหวงแท้ๆเลย เมื่อก่อนนางแบบสาวก็ไม่เคยแสดงอาการหึงหวงพี่ชายของเธอรุนแรงแบบนี้หรอก แต่ไม่รู้ว่าอเล็กซานดราไปเป่าหูเรื่องของนางแบบใหม่คนนั้นให้จัสมินฟังอีท่าไหนก็ไม่รู้ นางแบบสาวที่แสนจะมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง ถึงได้ดูร้อนรนแบบนี้
ฉันรักเอริกมากนะเอลิน เอาเป็นว่าฉันจะพยายามหาเวลาว่างไปหาเขา ฉันจะไม่โวยวาย แต่เธอต้องรับปากฉันนะเอรินว่าเธอจะช่วยฉัน จ้าเพื่อนรัก ฉันจะช่วยเธอแน่นอน แต่ฉันอยากจะเห็นหน้าแม่นางแบบฝึกหัดนั่นจังเลยเอริน ทำยังไงดีถึงจะได้เห็น ยายซันดราบอกฉันว่าเอริกเอามันไป train อยู่ที่บ้านพักส่วนตัวของเขา ฉันยังไม่เคยไปบ้านหลังนั้นเลย ฉันควรจะทำยังไงดี ก็ไม่ต้องทำยังไง ฉันทำงานอยู่ที่บริษัททุกวัน ยังไงฉันก็ต้องได้พบกับพี่ชายของฉัน และฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง ขอบคุณนะเอริน เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันจริงๆ
ร่างเพรียวระหงเข้าสวมกอดน้องสาวของคนที่เธอรักด้วยความรู้สึกขอบคุณ อย่างน้อยเอลินก็อยู่ข้างเธอ และเอริกก็รักน้องสาวของเขามาก ถึงแม้ว่าเอลินจะไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของเขาก็ตาม เช้าวันต่อมาที่บริษัทมาร์ติเนสกรุ๊ป วันนี้เอริกมาทำงานแต่เช้า แต่พอมาถึงที่ห้องทำงานก็เห็นเอลีนนั่งรอเขาอยู่ก่อนแล้ว เขายิ้มทักทายน้องสาวเพียงคนเดียวที่ใช้นามสกุลร่วมกับเขาด้วยสายตาที่อบอุ่น
เอลีน วันนี้คิดถึงพี่เหรอถึงได้มานั่งรอแต่เช้า
หญิงสาวไม่ตอบอะไรกลับทำหน้าบึ้งตึงใส่ทำให้ชายหนุ่มต้องเดินเข้าไปโอบประคองเจ้าของร่างเล็กมานั่งลงบนโซฟา
ทีนี้บอกพี่ได้หรือยัง ว่าน้องสาวคนสวยของพี่มีธุระอะไรจะคุยกับพี่หรือเปล่า ถึงได้มานั่งรอแต่เช้า เพราะปกติเอลีนไม่เคยมาหาพี่ในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะ
แม้ว่าจะแอบงอนพี่ชายที่แอบทำอะไรโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเธอสักคำ ทั้งที่เอริกกำลังทำอยู่มันเกี่ยวข้องกับบริษัทโดยตรง ถึงแม้ว่าเธอกับเอริกจะทำงานกันคนละแผนก แต่เรื่องการหานางแบบหน้าใหม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ product ของบริษัท ก็ควรจะบอกให้กันทราบบ้าง ไม่ใช่แอบซุ่มทำอยู่คนเดียว
เอลินได้ข่าวว่าพี่แอบ train นางแบบใหม่อยู่ที่บ้าน
พูดแค่นี้เอริกก็พอเข้าใจแล้วว่าน้องสาวของเขางอนเขาเรื่องอะไร
โถที่แท้ก็งอนพี่เรื่องนี้เอง พี่ก็กำลังจะมาบอกทุกคนวันนี้ไง ว่าพี่หานางแบบใหม่ที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับน้ำหอมตัวใหม่ของเราได้แล้ว แต่อีกประมาณ3 วันนะ พี่ถึงจะพานางแบบใหม่ของพี่มาเปิดตัวที่บริษัท เพราะพรุ่งนี้พี่ไม่ว่าง ต้องไปงานแต่งงานของเพื่อนที่โรม รอให้พี่กลับมาจากโรมก่อน แล้วค่อยมาคุยกันต่อในเรื่องนี้
เอริกสรุป
แต่ว่าพี่ชายคะ คือ เอลินคิดว่านางแบบที่น่าจะมาเป็นตัวเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าของเรา น่าจะเป็นจัสมินมากกว่านะคะ เพราะเธอเป็นมืออาชีพ มีชื่อเสียง ใครๆก็รู้จัก เอลินคิดว่า
เอริกยกมือห้ามทันทีก่อนที่น้องสาวของเขาจะพูดจนจบประโยค
พอพอแล้วเอลิน ไม่ต้องอธิบายอะไรต่อทั้งนั้น พี่รู้ว่ายังไงเธอก็ต้องเข้าข้างเพื่อนรักของเธอเสมอนะ เอลิน แต่เรื่องเลือกนางแบบที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมกลิ่นใหม่ของพี่ที่พี่คิดค้นขึ้นมาเองเนี่ย ขอให้เป็นหน้าที่ของพี่ดีกว่านะ เรื่องนี้พี่ขอตัดสินใจเอง ว่าจะเลือกใคร เข้าใจไหมเอลิน
น้ำเสียงของท่านรองประธานของบริษัทเน้นหนัก จริงจังจนผู้ที่เป็นน้องสาวต้องฟังและไม่กล้าพูดขัดขึ้นมาอีก
ค่ะ เอลินเข้าใจแล้ว
ร่างเล็กแอบเม้มปากเข้าหากันแน่นจนเป็นเส้นตรง และแอบรู้สึกน้อยใจพี่ชายตัวเองอยู่ลึกๆ สงสัยนางแบบใหม่คนนี้คงจะไม่ธรรมดาเสียแล้วกระมัง เธอก็ชักอยากจะเห็นหน้าแม่นางแบบฝึกหัดที่อเล็กซานดราพูดถึงแล้วเหมือนกัน อยากจะรู้ว่ามันจะสวยมากแค่ไหน พี่ชายที่เธอรักถึงได้เลือกมัน แทนที่จะเลือกจัสมินเพื่อนรักของเธอ
ถ้างั้นเอลินขอตัวนะคะ
พูดจบหญิงสาวก็เชิดหน้าเดินออกไปจากห้องด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงอย่างแสนงอน เอริกรู้ว่าเอลีนคงรู้สึกไม่พอใจ สงสัยว่างานนี้คงต้องมีปัญหาตามมาอีกเป็นพรวนแน่ และที่แย่ยิ่งกว่านั้น จัสมินคงไม่ยอมอยู่นิ่งแน่ เพราะตอนนี้คู่หมายของเขาคงรู้แล้วว่าเขาไม่ได้เลือกเธอมาเป็นนางแบบโฆษณาให้กับน้ำหอมตัวใหม่ของมาร์ติเนสกรุ๊ป
อริส ผมหวังว่าคุณคงจะเข้มแข็งพอจนถึงวันถ่ายทำโฆษณานะ
เพราะก่อนที่จะถึงวันนั้นทั้งเอลีและจัสมินเผลอๆอาจจะมีคนอื่นด้วย ต้องเข้ามาก่อกวนอลิชากับเขาแน่ และเรื่องที่เอริกเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือวันที่เขาจะพาอลิชามาเปิดตัวที่บริษัทนี่แหละ